ยายมาแล้วปั่นจักรยานแก๊งจักรยานหาเห็ดนะคะ แก๊ง ยายยาย <laughs> ปั่นจักรยานมาแล้ว สวยๆสวยๆค่ะ
มาทางนี้หน่อยสิ
ทางนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ ยายยายสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ป่าเห็ดนะคะ ตามยายยายไปจ้ะ แก๊งนี้น่ารักทุกคนนะคะ พาเดินหลงเมื่อวานนี้นะคะ หลงอยู่ครึ่งวันนะคะ บ่ายโมงถึงได้กลับบ้าน <laughs> ยาย ยายสวย <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศในป่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เอาจักรยาน เดี๋ยวตามยายยายไปจ้ะ สนุกสนานเฮฮานะคะ ก็เป็นกิจกรรม ในยามว่างนะคะ ในช่วงหน้าเห็ดนะคะ ก็ออกมาหาเห็ดกัน เห็ดขึ้นเราก็มาหาเห็ดจ้ะ สวยงามจ้ะ ต้นไม้ ใบหญ้าเช้าเช้าบรรยากาศเช้าสดชื่นนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สไตล์บุ๋มบุ๋มขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศในป่าเนาะ ว่าวันนี้จะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ
โอ้ยนายเล็กอีตะบกอีจื้ออีแจ๊กอีท้าโอ้นาทรส เออเนี่ยเลยโอ้เลย
แต่งตัวเข้าป่าก่อนเด้อล็อกจักรยานไว้นะคะ
แม่กิทำมาเมื่อกิทำสัตว์ใส่แย่ กี่กูชั่วอยู่กูชั่วกูใส่สัตว์ใส่กี่เลยไปดักคือหอลูกชายจะทาตระพุจ้ะ กี่ปุ๊บจ้ะ
เดี๋ยวเข้าป่าทางนี้นะ ไหนเบิ้ง ยายเจอดอกแรก โอ้โห อันนี้คือดอกอะไร
เห็ดกะทิค่ะ
เห็ดกะทิค่ะ
กะทิชาวบ้านไม่ใช่ชาวเกาะ
<laughs> กะทิ ยาย เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดอะไร
ใช่วันดี
เห็ดทานบ่โอ
เคย อืม้
ยายได้แล้วสองดอก
รวม
คือเห็นแท้ เออเอาหา เห็ดทานนะ
เห็ดทาน
เจอแล้ว อันนี้คือนมแมวนะคะ หรือว่า ภาษาเขมรเรียก ตะโมกเตรียง ดอกน้อยๆตะมุตะมิ เอ๊ได้สี่ดอก <laughs> นี่นมแมวดอกบานนะคะ ตัด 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 เอาโคนมันไว้ ให้มันเป็นเชื้อต่อไป สวยมากเลย นี่
เป็นมั่วตัว
นี่ กระโปรงบานสวย เจอไตรสนาย ดอกหนึ่ง เจอแล้วดอกหนึ่งเห็ด
เห็นกระงกคือเห็นปลาสีม่วง
เหรอตาสีม่วงเหรอ นี่เห็ดละโงก สีเหลืองจ้ะ เย้เฮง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 
เมื่อ
นี่
อูริ
เออ
กายรัวกดปวงเลยเหรอ
เคยเต้
มุยแน่
ดอกเดียวโดดโดด สวัสดีค่ะเห็ด นี่นมแมวจ้ะ ตัดก่อน นี่ สวยสวยสวย ใส่ตะกร้า สีม่วง สีม่วงทุกคน
เก็บไปเก็บไป
สวยมากเลย <laughs> แต่มันแก่ๆเริ่มแก่แล้ว
ไรอะมาไรไม่จึง
แถว <laughs> ในป่า เอาไปยาย ยายเปรอง ไหน มา9คนเด้อวันนี้ เป็นแถวไปแล้วไป สวัสดีเห็ดค่ะ เจอแล้วสองดอก นมแมว จ้าเอ๋ ตัดขาออกเลย เจอแล้ว
คนลังใบจึง
นี่เจอสีฟ้าดอกหนึ่ง
ไงมัน
โอ้ยดูยายได้ถ่านทุกคนได้ถ่าน
อาดอ เฮารู้กี่
เต็มแล้วเต็มตะกร้าแล้วยายเบิ้ง
เต็มที่ไหนล่ะ
<laughs>
ดูบาดกรุงเนี่ย
เอออยู่บัตรกรู โอ้ยผมก็ได้หน่อยนึงไม่เต็ม ไปต่อจ้ะไปต่อ
บานแล้วบ่
บาแล้วงงแงนแล้วแก่แล้วโอ้
เนี่ยเห็นไหมโชคดีจังเล
ดีใจนะ ถ่านแล้วเจอถ่านนี่นี่อุ้ยกิ้งกือกินแล้วนี่นี่ใช้ได้ไหม
ย เอาไปข้างบน
นี่
ให้มันกิน ตุกอ้อยกินมันเตี้ยนถ้าจังอ้อยกุ้มเพิ่มจ๊ะ
โอ้ยถ่านค่ะได้ถ่านนี่นี่เห็ดถ่านนะ
นี่ก็เจ้าข้างหน่วย
โอ้ยดอกลายแตกลายงากิ้งกือมากินด้วยนะน่ะ เออ ได้สองดอกแย่งกิ้งกือแล้วนี่
โอ้ยฉันได้ละเมาชอยลงลืมมันสะออก มันแก่แล้ว
โอ้ยได้แล้วเห็ดที่อยากได้เห็ดถ่านดอกแรก สามดอกนู่น หนึ่ง สองสาม เก็บดอก เก็บดอกนี้ก่อน นี่ โอ้โห ดอกใหญ่ ก็ สามดอก
แกะหน้าบ่กวนโจรกามก็
เด้งบ่
เอ้ยวันต้นโมติด
เคยติ
นุ่งมันค่ะ
ตี
รอท้องน่ะ
โอ้
จะเศร้า
หมานคือเกา
บางเศร้าก็ละวัน
เห็ดถ่านนะคะทุกคนแตกลายงานี่สวยมากเลยเหมือนกระดองเต่า
บางเปร่างตะเน่งบ่ ฮะบ่เหี้ย
ดูยายดู
เต้
นี่
มา
ยันเลย
บ้านที่จังกี้เลยเหรอ
กีก็ไม่เอาอันนั้นน่ะ
เพิงปิงกันที่นอนนั่งเพลาเอง
อ๋อ ให้อาละวิ่งโนน้องเพลาเองเรียงคะเนียสามดอก
เปรี้ยวนะยุงกี้นะนอนนั่งเพลา
ឃើញថាមួយហើយក៏រួយយ៉ាងណាភ្នែកភ្លីនអស់ឃើញ
ก็นั่นแหละลูกกี้
មកណា គីមពុកដោះបង
นั่นนะ
អើយឃើញពងនាងនោះម៉ាញ់ថាអើយស្ដាយចេះថាមកអ្នកបងអ្នកប្អូនអីគេថាក៏ចេះជីខកខកនឹងដឹកមកក៏រៀនដឹកគេថាលើខ្ញុំគ្នាជីចក្រយានគេថា
ជីមកតាមផ្លូវវាព្រោះទីជី
យើងថាយ៉ាងចុះក៏ទុកអ៊ីរត់អាណាហ៎
ល្ងី
ទេឃើញតាមឃើញល្ងីងលើហើយថា
อะไรติอ่อนอะไรติอ่อนก็ยังงี้
ទេ វាមិនទៅ
นูบ้านมือตรุย
เราเลยไอ้ยับយើងឃើញគេ អឺហៅគាត់ថាបែបនេះបែបនេះ ទៅណា
មកប្រាង
อาบ้านที่จังกี้นี่
ក្រូ ចទៅឲ្យ មួយជ្រុង
គាត់ ទៅដល់ណា បងប្រុស
สัตว์ยุงอาปนาปนายมันเปลี่ยวเคยนม
ไอ้บ้านมุ้ยสัตว์อยู่บ้านตั้งปี
เลยล็อกมัวต้าบาทนี่ ออกจากป่าแล้วจ้ากำลังจะกลับแล้วจ้า ได้อยู่จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
อ้าวไปอีกแล้วเหรอ ตาเอ้ยเจ้าบ้านเอง
กำลังจะกลับ
ขอบคุณค่ะอะไรอีกค่ะ
สวยงาม
ตาตีให้ อีเนี่ยจะเรื่องสักไรอะไร
กันนึกว่าอะไร
ง่าย บกเรื่องง่าย
อย่ารึง
เรื่อง
กมุนเนี่ยเพื่อนละว่านี่อ่ะสมุก
เอาไปสัตว์ตะโมก
ไอ้นะโจสแบก โจสแบกก็ได้จ้ะคน
ของคน เคย
เฮ้ยอีกอบยังจะกระบายโอ้วัดบาน จะได้จะกระบายหน้ามัน
ลงเปร จักรยานจะข้ามตรงนี้นะคะ ก็ ข้ามถนนระวังนะยายระมัดระวังด้วย เอามอเตอร์ไซค์จะข้ามไปฝั่ง มอเตอร์ไซค์ต้องไปทางตรงนะ ส่งยายข้ามถนน แล้วเราก็จะไปทางนู้น